เอานะครับผมก็ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านผมอยู่ผมเหมือนกันนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิว
Make it jump and sweat. Turn up.
Mod เวทมนต์นะผมเป็น magic ครับผม ซึ่งอ่ามาชดเชยจากคลิปที่แล้วผมเคยบอกว่าจะมารีวิว mod Iron Golem คือผมหาแบบ หาไม่เจอจริงๆตอนแรกผมเห็นเห็นอยู่แต่ผม มัน หาไม่ ไม่ไงผมแต่ผมมาสุดเจอ mod นี้ก่อนก็เลยเอา mod นี้มารีวิวก่อน ซึ่งใน mod นี้สิ่งที่ craft ได้ก็มีก็ตามเนี้ยผม มัน craft ได้ครับผมแต่บางส่วนบางชิ้นที่ผมไม่รู้วิธี craft นะ ค้อนหิน craft ได้นี่ก็ craft ได้ผม ส่วนพวกนี้ก็ craft ได้หมดนะผมประมาณนี้นะ มีส่วนใหญ่ก็ craft ได้นะ ซึ่งผมจะเอามารีวิวผมจะเริ่มตั้งแต่ดาบกับพวกนี้ และจะมีคัมภีร์เวทมนต์พวกนี้มันมันมันจะพาเราไปโลกอื่นแหละ มีอยู่อันหนึ่งผมจำไม่ได้นั่นแต่แล้วก็มาอันนี้ก่อนน้ำ น้ำสีดำนี้ ผมไม่รู้มันหาจากไหนนะ เนี่ย ดูดิผมเข้ามาเป็นหมอบโอ้โหนี่ถ้าเกิดเราถ่ายหนังเนี่ยนี่ถ้าเกิดเราสมมติว่าเออ เอ้ยขนาดปิดนี่มันยังมีนี่เลยดูสิเนี่ยถ้าเกิดเราทำเป็นไอ้ mod พวกเนี้ยมาทำแบบเป็นซีรีส์แบบเราเดินมาทำไมทำไมเราหมอกมันลงจางจังอะไรเงี้ยเออ เนี่ยผมว่าโคตรเท่นะ เราลงมาแล้วแบบเนี่ยตามน้ำ เอ้ยผมยังไม่เคยลองเอาไปลงกับน้ำทีเนี่ยลงกับน้ำ ดูดิเนี่ยเราเดินมา ให้มันพอดีหน่อยเนี่ยเห็นไหมวิวขวบลงเออก็เลยขึ้นหายไปแบบนี้โอเค อ่ะ เริ่มแต่นี้น้ำสีดำแล้วก็ mod นี้ที่ไม่ควรไปยุ่งก็มีถุงมือ ธานอสนี่ไปขีดแล้วเด้งแน่นอน แล้วดาบดาบแบบนี้ผมไม่รู้มันวิธีใช้คือหาวิธีใช้มาสักพักแล้ว ก็หาไม่เจอก็ช่างมัน ผมจะมาเอาสองดาบนี้ก่อนดาบเล่มแรกก็อันนี้ มันสามารถบล็อกได้คือแบบป้องกันการโจมตีได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ระเบิดทุกอย่างป้องกันได้หมด ก็เหมือนมีเรามีโล่อะเอาง่ายเนี่ย เนี่ยเราเหมือนเราเราคลิกขวากันโล่เนี่ยเนี่ยจะอยู่ลักษณะประมาณนี้ นะครับผม ส่วนไอ้ดาบต่อไปเดี๋ยวขอให้ดูโมเดลก่อนให้ดูโมเดลดาบเนี่ย สวยนะผมว่าสวยเดี๋ยวเอามาเอ้ยกินแล้วเดี๋ยวผมเอามาก่อน ผมกับเรียวว่ายังมีเหลือใช้ยาวันอยู่ต่อไปก็ดาบเล่มนี้เป็นดาบที่ผมว่าดีที่สุดถ้าใน mod ดีที่สุดครับผมมันนี้ คือมันสามารถป้องกัน monster มาที่มาโจมตีเราได้อะ เดี๋ยวเอาให้ดูการป้องกัน monster ที่มันจะมาโจมตีส่วนใหญ่ก็ ต้องเอานี่ villager ซอมบี้นะ มาอ่ะดูนะ ถืออ่ะ game mode survival เนี่ยดูถอยหนี นี่ เนี่ยมามามานี่เห็นไหม เป็นดาบที่ดีที่สุดตัวละเป็นอะไรที่ดีมาก คนแบบ เนี่ยถ้าเกิด craft ได้นี่คือคน craft เนี่ยมี เนี่ย ผมมาเลือกใช้แบบ เหมือนดาบเฮ้ยเดี๋ยวเออเราเกือบลืมเพราะผมต้องใช้ดาบพวกนี้จริงๆนะต่อไปก็อาวุธไอชิ้นนี้ผมไม่รู้ว่ามัน เอ่อไปทำอะไรต่อได้นะแต่ก็ช่างมาวันนี้ แล้วก็อาวุธชิ้นนี้ก็ เป็น อะไรนะนี่ เดี๋ยวเสกมา มันเหมือนเหมือนแบบเขาเรียกว่าแบบดาบติดตามอ่ะเนี่ย คราฟได้ไหมนี่ผมไม่รู้นะแต่ว่าเนี่ยดาบติดตามไหมผมว่าเนี่ยเหี้ยนะเรา นี่นี่เออเนี่ยมันจะเราเข้าไปฟันใช่ไหมมันจะวิ่งเข้าไป ใช้ให้เรา เออเดี๋ยวเอาเนี่ยมาแบบมันจะมันจะพุ่งเข้าไป นี่ นี่ จริงๆมันสามารถอันนี้นะเดี๋ยวผมทำให้ดูว่ามันสามารถพาไปอย่างอย่างเช่นสมมติว่ามีไว้ตรงไหนวะ มาตรงนี้นะ สองมีตรงนี้ผมอยู่ใกล้ๆต้นไม้ดูนะ เนี่ยมันสามารถเข้าไปหาฟันได้เนี่ยทะลุได้หมดเลย นี่เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูใต้ดินนะเดี๋ยวทำให้ดูใต้ดิน นี่ดูมาอยู่ใต้ดินปังเห็นไหม ผมเดินมาผมไม่รู้ เนี่ย คือเราหันไปเนี่ยเราหันไปโจมตีไม่ได้เนี่ยเป็นไง โคตรเฟี้ยวอันเนี้ยเฟี้ยวจริงๆมาซึ่งไอ้ธนูเล่มนี้ ไอ้ธนูอะไรนะที่ไม่คราฟไม่ได้เนี่ยผมพยายามซื้อแล้วคราฟไม่ได้ แล้วมันสามารถทำได้นี่ดูนี่เห็นอะไรไหม เราสามารถปรับดาบไว้แบบนี้ได้ เป็นไง เนี่ย ดู มันสามารถยิงดาบออกมาได้เนี่ย ประมาณนี้เนี่ยโหโคตรเท่หมดเลยเนี่ยต่อไปเรื่องนี้ก็ทำได้ ดาบไดมอนด์ดาบพวกนี้ทำได้หมดแล้วผม นี่ดูดิเห็นไหม ดาบดาบดาบที่โคตรโกง damage มันก็เท่ากับดาบพวกนี้แต่ผมไม่ขอไม่ทำให้ดูแล้วกันเพราะเดี๋ยวมันคลิปมันจะยาวเกินไป ส่วนเรามาถึงไฮไลท์เด็ด อันนี้นะนี่ก็ถือ ยังไม่ถึงไฮไลท์แล้วกันเดี๋ยวผมเอาตอกกระทัดท้ายเดี๋ยวก็เก็บนี่คือไฮไลท์เด็ดของงานเรานะ ต่อไปก็นี่เคียวนี่ก็เหมือนกับอันนั้นนะที่เป็นหมอบหมอบแบบเนี้ย เดี๋ยวนะเดี๋ยวให้ดู ที่ขวา เป็นควันอะไรเงี้ย ดู เนี่ยเราเคลื่อนไหวเร็วถ้าเราถือดาบตัวนี้จะเคลื่อนไหวเร็วมากมีดมันต้องเรียกว่ามีดนะ เนี่ยเดี๋ยวอยู่น้ำนอก ดูดิ มันเท่ผมว่าเท่นะเนี่ย ดูดิเหมือน assassin อะ เราไม่สามารถจะคลิกต่อได้จนกว่าไอ้หมอกควันนั้นจะหายไปก่อนอ่ะ มาถึงไอ้นี่ครับผมเป็นคาถาที่ใช้หยุด เวลา พูดซะแบบนี้เดี๋ยวต้องเอาให้ดู เอาเป็น spawn creeper แล้วกัน แต่ผมเลยไปผมไว้น้ำน้ำสีดำตรงนี้มา เวลาเอ้ยจงหยุด นี่ตอนนี้มันหยุดแล้วนะจริงๆมันขยับไม่ได้ ดู เนี่ยเราพยายามไปชนผมพยายามไปชนมันอยู่ เนี่ยเนี่ยไม่ได้จะปล่อย มันจะเด้นไป นะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูแบบ แต่ว่ามีอะไรตกมาจากที่สูงอ้าวนี่พาลงมาแล้วเนี่ย จงหยุด เดี๋ยวนะไม่ล็อกอ่ะ ไม่ไม่ล็อกอ่ะ มันไปล็อกตัวอะไรอ่ะอ๋อเนี่ยอยู่แล้วนี่ บางทีมันเป็นล็อกสัตว์ตัวอื่นนะผมเนี่ยอยู่ละ ผมมาขยับไม่ได้ <coughs> นี่แหละเรามาขยับไม่ได้มา ต่อไปผมมาไฮไลท์เด็ดของจริงของจังของดีดีที่สุดดีกว่านี้ไม่มีแล้ว คาถานี้สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้สามโหมด อืม ซึ่งวิธี craft ก็นะมันไม่มี เป็นคาถาที่ โอ พี power สุดๆกล้าพูดปกติ คุณเคยดูเอ่อคุณรู้จักตัวละครที่มีชื่อว่าเมกูมินไหมครับผมนะตามปกคลิปที่ผมเอามาให้ดูที่แบบเป็นเวทมนต์ นะ ดูนะ นี่ ดูดูไว้นี่ครับผม ดูระเบิดดิโคตรแรง มันต้องชาร์จสักแป๊บหนึ่งครับผมในการไล่เดี๋ยวอยู่อันนี้ตรงกลางนะ เดี๋ยวเราเล็งไว้ก่อนดูนะอีกทีหนึ่ง อ่าเนี่ยเส้นสีขาวนี่เริ่มเต็มแล้วเต็มแล้วปุ๊บก็ เต็มแล้วไป นี่ explosion ยังไง <laughs> โอเคมาส่วนวิธีการเปลี่ยนโหมดก็ง่ายๆผมเพียงแค่ท่านผู้ชมอ่านี่ ดูนะกดชิปและคลิกขวา เห็นไหม ดู แค่หมดแล้ว โหมดที่สองเป็นโหมดที่ใช้การได้แบบโคตรเดียวดูนะ มันจะไล่เวทออกมา เห็นไหมวะ เนี่ย อ๋อเนี่ยเนี่ย มันเป็นเวทยิงครับผมเดี๋ยวเอาอยู่ มันสามารถปล่อยนี่มาได้ ดูครับผมนี่ผม นี่ใครใครที่สายมังงะดูดูไอ้มังงะพวกนี้ผมว่าน่าจะชอบมันนี้ เนี่ยดูเหมือนกับเราไล่เวท ไป ตุ้ม ชาร์จไปหนึ่งแล้วก็ไป ต้องชาร์จนานพอสมควรนะผมว่า น่าจะได้ผมเว้ย นะต่อไปก็โหมดสุดท้ายผมเป็นโหมดที่โกงเหมือนกันผมมา เดี๋ยวเดี๋ยว ชาร์จผม นะดูดูโคตรเท่อะโคตรเท่นะ นี่ จี นี่ทุกคนเห็นมันไหมเห็นแล้ว เนี่ยเป็นรูเลย ทำลายแมปได้ เป็นเวทมนต์ทำลายขั้นสูง นี่ดูดินี่ผาภูเขาแยกชิ้นส่วนแยกเศษได้หมด นี่ทำได้หมดทุกอย่าง มา แต่ไม่แนะนำสำหรับคนที่จะพาไปใช้ด่านทะเลไอทะเลทรายนะรับรองว่าคอมคุณก็มีกระตุกนิดนึงกัน สำหรับ mod ที่ผมมารีวิวก็มีประมาณนี้ผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ผมตอนนี้ก็ <laughs> พูดตามตรงว่าเดี๋ยวกลับมาทำเรื่อยๆผมจนหนึ่งปีนั่นเดี๋ยวผมบอกไว้เลยว่าผมพูดผมประกาศไว้เลยนะณตรงนี้สำหรับใครที่มาถึงตอนนี้คอมเมนต์หน่อยนะผม อยากรู้ว่าใครมาดูถึงตอนนี้มั่ง อ่าเนี่ย คุณตอนนี้ใช่ไหมเวลาก็วันนี้คือวันที่ผมอัดก็คือวันที่สี่วันเฮ้ยตอนนี้เที่ยงคืนกว่าแล้วก็วันที่ห้าวันพุธนะ วันพฤหัสบดีเดี๋ยววันพฤษภาคมอ่ะพฤษภาคมเดี๋ยวทุกคนจะได้เห็นคลิปเอ่อเดือนมิถุนายนเป็นคลิปของ One Punch Man โหจะปั้นยุงที่โหดที่สุดในเซิร์ฟเวอร์อ่าอะไรวะ สองร้อยสิบสาม ประมาณนั้นอะถ้าอยู่ตัวที่ผมเล่นอยู่ เดี๋ยวปั้นยุงให้โหดที่สุดคือตอนนี้ผมเตรียมของให้ยุงแบบดาวม่วงมาแน่นอนแบบสามดาวม่วงปั้นดาวปั้นของคือชิ้นส่วนปีศาจผมเก็บให้ยุงแบบ ค่อนข้างที่จะประมาณยี่สิบกว่าเศษก็คือแน่นอนมาวันแรกสามดาวปั๊บดาวม่วงหนึ่งดาวแน่นอนมาวันแรกนะ แล้วผมก็จะเอาไปลงเอ่อลงบอสพวกนี้เพื่อทำแต้มคนนี้นะผม ก็ตามนั้นนะผม แล้วเจอใหม่ในคลิปต่อไปจะเป็น mod อะไรฝากตามด้วยนะผมบ๊ายบาย